สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ auto preview news dot com
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจากเว็บไซต์ inmarketing news dot com ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถยนต์ Mitsubishi ที่จำหน่ายอยู่ในโชว์รูมนั้น ที่มียอดขายเป็นหน้าเป็นตาให้กับ Mitsubishi นั้นไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Triton
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander ซึ่งปัจจุบันนั้น Mitsubishi Xpander นั้นได้ปรับปรุงรถรุ่นนี้ใหม่ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ได้เปิดตัวรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross แล้วก็รุ่น Mitsubishi Xpander HEV ใหม่
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมกับพี่โย่งได้มีโอกาสใช้รถ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้เป็นเวลาหนึ่งวันเต็มๆ แล้วก็พบว่ารถรุ่นนี้นั้นมีจุดเด่นหลักๆห้าข้อด้วยกันพี่โย่ง
ครับ
ข้อที่หนึ่งที่เราพบก็คือหนึ่งรถรุ่นนี้นั้น มีหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวสวยงามมากขึ้น ข้อที่สองก็คือภายในถูกอัปเกรดแล้วก็เพิ่มออปชันเข้ามาทำให้รถรุ่นนี้มีออปชันมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากขึ้น
ครับสำหรับข้อที่สามนะเป็นเรื่องของสมรรถนะ Xpander Cross HEV คันนี้นะครับมากับสมรรถนะเครื่องยนต์ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แล้วก็มีระบบการขับขี่ถึงเจ็ดโหมดด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วข้อที่สี่ที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการรับประกันคุณภาพรถยนต์ถึงห้าปีรับประกันคุณภาพระบบไฮบริดห้าปีแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่สิบปีไม่มีระยะทางนะครับ
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับรถ Xpander Cross คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผลิตในประเทศนะครับชายเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ครับ อ่าอ่า
อะไรแล้วก็ศูนย์บริการมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้
ครับ อืม
จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการบริการหลังการขายเป็นอย่างดีครับ
ครับ นี่คือข้อ ห้า ข้อหลักๆ ที่เราพบในรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ ห้า ข้อหลักๆ ที่พูดกันมา
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เริ่มจากด้านหน้าของ Mitsubishi Xpander Cross HEV คุณผู้ชมครับ
เงาพี่เข้า
ด้านหน้าไฟหน้าของเขาก็เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี ครับคุณผู้ชม ไฟใหญ่ก็เป็น แอล อี ดี ในขณะที่ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน
วนไปทางด้านหน้านะครับชายนะครับก็จะมีกระจังหน้าสีดำนะครับบนกระจังหน้าสีดำเนี่ยก็จะมีโลโก้ เอช อี วี อยู่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็ลงไปด้านล่างก็จะมีคิ้วนะครับสีฟ้านะครับซึ่งนี้แสดงอัตลักษณ์ของรถยนต์ ไฮบริดนะครับซึ่งจะปรากฏอยู่ในรถไฮบริดเกือบทุกรุ่นนะครับเพื่อแสดงความชัดเจนว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใช้พลังงานไฮบริดนะครับ วนไปทางด้านข้างนะครับไปทางด้านข้างก็จะมีโลโก้ ไฮบริด อี วี เหมือนกันนะครับก็จะเป็น สีฟ้านะครับ นะฮะ สำหรับด้านล่างเนี่ยนะครับล้อนี่ก็เป็น สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะครับ นะฮะซึ่ง
ล้อแม็กก็ดีไซน์ใหม่
อ่าใช่ครับดีไซน์แม็ก
เบรกด้านหน้าก็เป็นแบบดิสเบรกนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับรุ่นนี้เป็น ดิสเบรกสี่ล้อนะครับชายซึ่งจากรุ่นเดิมเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกเฉพาะ
อ๋อ
ล้อหน้านะครับรุ่นที่ปรับโฉมใหม่ที่บอกว่าเป็นจุดเด่นนะก็คือเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็ ด้านข้างตรงใต้ประตูเนี่ยก็จะเป็น คิ้วนะครับที่เห็นดำๆเนี่ย นะครับก็จะเป็นคิ้วจริงๆอ่ะเขาถ้ามันสะท้อนแสงก็จะเป็นสีฟ้านะครับเป็นคิ้วสีฟ้าตัวนี้ก็บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถ อี วี เหมือนกันนะครับ
ซึ่งตรงกับข้อที่หนึ่งก็คือรถรุ่นนี้ ถูกปรับปรุงด้านหน้าและก็ด้านหลังใหม่ มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านหลังของ Xpander Cross คุณผู้ชม ดูไฟท้ายซึ่งเป็น แอล อี ดี มีความโดดเด่น เอ่อ เมื่อ อยู่ในที่มืดนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเส้นสายที่สวยงาม
ครับอันนี้เขามีลักษณะเป็น
เป็นลักษณะ ดีไซน์ทัวทีนะครับคุณผู้ชม
อ่าเป็นตัวทีนะครับนะฮะถ้ากลางคืนเนี่ยถ้าเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่ารถคันนี้ก็คือ Xpander นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรถที่อยู่ในตลาดสำหรับไฟท้ายนะครับ
ด้านบน ก็มีแร็กหลังคานะครับคุณผู้ชม ถัดมาด้านนี้ก็เป็นเสาอากาศวิทยุ ก็เป็นครีบฉลาม ถัดลงมานี่ก็เป็นไฟ เบรกดวงที่สาม มาพร้อมกับ
ที่ปัดน้ำฝน
ที่ปัดน้ำฝน
นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ใต้โลโก้ Mitsubishi ตรงที่เปิดประตูท้ายเนี่ยก็จะมีกล้อง
อ๋อ
นะฮะมีกล้องนะก็จะส่ง ภาพไปแสดงผลที่จอมอนิเตอร์ด้านหน้านะครับ นะฮะลงมาด้านล่างอีกก็เหมือนกันนะก็มีคิ้วนะครับเป็นสีฟ้านะครับหรือสีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินน่ะซึ่งแสดง
อืม
ให้เห็นว่ารถคันนี้ ที่ท่านกำลังขับรถตามอยู่เนี่ยเป็นรถไฮบริดนะครับนะฮะก็มีโลโก้ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็แสดงถึงว่าเป็น รถที่ใช้พลังงานไฮบริดนะครับผม
บริเวณด้านล่างของกันชนก็จะมีไฟทับทิม สองข้างซ้ายขวา มาดูความอเนกประสงค์ของการฟังก์ชันการใช้เบาะหน่อย
ครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย พับเบาะได้นะครับเป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับชายนะฮะซึ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ด้านหลังนะครับอันนี้ ด้านหลังนี่พับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสามารถพับลงไปได้เลยนะครับ นะครับพับเรียบนะครับชายนะฮะ เบาะ
เป็นพื้นเรียบลงไปเลย
เบาะหลังนี่ปรับเรียบนะครับนอกจากนั้นถ้าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเราก็สามารถพับเบาะแถวที่สองได้อีกเบาะแถวที่สองเนี่ยพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับเดี๋ยวผมจะลองพับให้ดูนะครับ
ซึ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้เยอะมากครับคุณผู้ชม
นี่นะครับเบาะแถวที่สองพับ ก็ ไม่เกือบเรียบนะครับแต่ว่า สอดคล้องพื้นที่ใช้สอยนะครับพื้นสอดคล้องกันนะครับซึ่งจะ สามารถเพิ่มพื้นที่การ เ, เก็บสัมภาระได้อีกนะครับ ซึ่ง สอดคล้องกับรถอเนกประสงค์จริงด้านข้างนี้ก็ยังมีที่เก็บแก้วน้ำนะครับขนาดใหญ่นะครับสองด้านเลยนะครับสำหรับ คนที่นั่งแถวหลังนะครับด้านนู้นก็มีด้านนี้ก็มีนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือจุดเด่นของ Mitsubishi Xpander Cross HEV นะครับคุณผู้ชม ซึ่งสอดคล้องกับที่เราไปบอกเราบอกไปว่ามันมีจุดเด่นอยู่ ห้า ข้อด้วยกันคุณผู้ชม นี่ก็คือความกว้างขวางความอเนกประสงค์ของการใช้งานระบบ
ครับ แล้วก็
ภายใน
นะครับด้านบนเนี้ยมีแอร์อยู่สี่ช่องนะครับชายซึ่งแอร์เนี้ย เป็นตู้แยกหน้าหลังนะครับสามารถปรับ เร่งความเย็นได้ตรงนี้นะครับไม่ใช่ลมนะครับเป็นตู้แอร์จริงๆนะครับมานั่งข้างหลังแล้วเนี่ยผมทดลองนั่งข้างหลังเนี่ย แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แว่นขึ้นฝ้านะครับนี่ฮะปรับได้การขับขี่ของเราวันนี้ก็เหมือนใช้งานจริงเหมือนพาครอบครัว ไปเที่ยวบางแสนนะครับก็ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับถามว่ารถคันนี้ออกมาใหม่เป็น รถยนต์ไฮบริดนะครับเป็น full hybrid ขับดีไหม นะครับการทดลองขับวันนี้ก็ถือว่าคันนี้ อัตราเร่งและก็การตอบสนองดีขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนั้น การควบคุมรถเนี่ย feeling การควบคุมรถเนี่ยค่อนข้างจะดีเพราะว่ารถคันนี้มีระบบ Active Yaw Control นะครับคือระบบการควบคุมเสถียรภาพการขับขี่นะครับซึ่ง ผ่านมาบางโค้งเนี่ยผมลองเอ่อเข้าโค้งแรงๆดู รถค่อนข้างจะมีเสถียรภาพการทรงตัวดีมีความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเมื่อรถคันนี้มาใช้ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วเนี่ยเสียงเครื่องยนต์แล้วก็เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารเนี่ย เอ่อก็จะเอ่อ ดีขึ้นก็คือหมายความว่าเสียงจะเงียบขึ้นนะครับนะฮะค่อนข้างจะชัดเจนจากรุ่นก่อนนะครับ นอกจากนั้น ภายใน ห้องโดยสารเนี่ย ระบบอุณหภูมิเนี่ยก็เย็นเจี๊ยบเลยนะครับฮะนะฮะมีที่ปรับอยู่ตรงนี้นะครับก็ นอกจากเงียบแล้วเนี่ยก็ระบบควบคุมอากาศนี่ก็ดีนะครับเครื่องปรับอากาศค่อนข้างจะดีแล้วก็ด้านหลังนะครับผม วันนี้ผมมากับเพื่อนสื่อมวลชน สามคนนะครับมี คุณสมชายจากออโต้พรีวิวนะครับ มีหน่อยจาก ดีคาแมกกาซีนนะครับ ก็เหมือนการใช้งานจริงนะครับนั่งข้างหน้าสองคนข้างหลังหนึ่งคนเสมือนว่าพาครอบครัวไปเที่ยวซึ่งการตอบสนองหรือว่าการขับขี่ถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียวห้องโดยสารกว้างนะครับ หลังคานะครับห่างจากศีรษะโอ้สองสองกำปั้นนะครับก็คือ โล่งโปร่งสบายนะครับนอกจากนั้นเบาะก็ถ้ามัน การขับขี่บางช่วงอาจจะปรับเบาะให้เข้ากับลักษณะของผู้ขับขี่ได้นะครับตอนนี้ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะผมก็ปรับเบาะให้พอดีนะครับให้ผมขับสบายนะครับนะครับถ้าใครมีสรีระแบบไหนคุณก็ปรับเบาะเอาเองว่า คุณควรจะ ปรับเบาะยังไงให้นั่งสบายนะครับอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกมาครบนะครับเกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ระบบขับขี่แบบใหม่เป็นแบบ เซเว่นโหมดมีขับขี่ได้เจ็ดรูปแบบการขับขี่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โหมด normal นะก็คือขับทั่วไปนะครับบางครั้งก็ขับเป็นโหมด อี วี นะครับถ้าขับเป็นโหมด อี วี นะก็จะมีการ ใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็มีการ เวลายกคันเร่งก็จะมีการชาร์จพลังงานไฟฟ้ากลับเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อสำรอง ในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ
สลับมาเป็นผมขับดูบ้าง ก็เข้ามาในห้องโดยสารของ Xpander Cross HEV ก็ถูกต้อนรับด้วยความหรูหราตามสมควรครับคุณผู้ชม มาตรวัดก็มีขนาด แปด นิ้ว ออกจะโทนฟ้าๆเพื่อความสบายตา ซึ่งสามารถปรับได้ สอง โหมดด้วยกัน ในขณะที่ด้านซ้ายก็เป็นจอมอนิเตอร์ มีขนาด เก้า นิ้วครับคุณผู้ชม สามารถสัมผัสได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ลองใช้งานดูก็ลื่นดีครับ ถัดลงมาด้านล่างก็เป็นปุ่มปรับอากาศ ซึ่งสามารถกดขึ้นลงเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นปุ่มเพิ่มความแรงของพัดลม ก็เป็นโหมด Air Condition นะครับคุณผู้ชม ปุ่มเปิดปิด นอกจากนี้ความพิเศษของ Xpander Cross HEV นี้มีปุ่มปรับความเย็นได้แรงสุดก็คือปุ่ม Max Cool นี้นะครับ เมื่อเวลาเราไปจอดในพื้นที่ที่มีความร้อนสูง เรากลับเข้ามาในรถ ปุ่มนี้ช่วยได้ครับคุณผู้ชม ในขณะที่พวงมาลัยของ Xpander Cross HEV ก็เป็นแบบ Multi Function แบบ สาม ก้าน ปุ่มต่างๆก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งความพิเศษของ Xpander Cross HEV นั้นก็คือระบบเกียร์ของเขาครับคุณผู้ชมที่ถูกปรับปรุงมาใหม่ ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า ซึ่งสามารถใช้งานได้ถึง เจ็ด โหมดด้วยกันครับคุณผู้ชม
ครับเจ็ดโหมดที่ว่านี้ประกอบด้วยโหมด normal นะครับก็คือโหมดที่ใช้ขับบนถนนทั่วไปนะครับโหมดต่อไปก็คือโหมด wet นะครับกับขับกับถนนเปียกนะครับโหมดต่อไปก็คือโหมด gravel ขับกับถนนที่เป็นถนนลูกรังนะครับโหมดถัดไปก็คือโหมด tarmac นะครับขับบนถนนลาดยางนะครับโหมดต่อไปก็คือโหมด mud นะครับขับบนถนนโคลนนะครับอีกสองโหมดสุดท้ายก็คือโหมดชาร์จชาร์จนะครับก็คือเป็นการชาร์จพลังงานไฟฟ้ากลับมานะครับแล้วก็โหมด อี วี Priority ก็คือโหมดพลังใช้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สมรรถนะที่ได้หลังจากที่ผมเป็นผู้ขับนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ได้เนี่ยผมสามารถสัมผัสได้ก็คืออัตราเร่งของรถที่มาอย่างแบบก็ถือว่าใช้ได้ไม่ถึงกับทันอกทันใจมากนัก แต่ว่าด้วยสมรรถนะของรถที่มีความจุ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แล้วก็มีแรงม้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ก็เพียงพอกับการใช้งาน ซึ่งสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ เจ็ด ที่นั่งนั้น ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแบบรถอเนกประสงค์ครอบครัวครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนด้านล่าง ซึ่งรถรุ่นนี้มีระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นั้น ก็รองรับการใช้งานได้ดี ในขณะที่ด้านหลังเป็น Torsion Beam ก็ก็ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
นอกจากนั้นรถรุ่นนี้ วิศวกรเขาบอกว่า รถ ระบบศูนย์ถ่วงลงเพื่อให้สอดคล้องกับ การดีไซน์กับการวาง แบตเตอรี่ไฮบริดด้วยนะครับชายนะครับเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ระบบช่วงล่างเนี่ยการ
ครับ
ทรงตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นก่อนขึ้นมาด้วยนะครับชาย
อ๋อนอกจากนี้ผมบอกคุณผู้ชมด้วยครับว่า รถรุ่นนี้มีระบบ Active Yaw Console หรือ เอ วาย ซี นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ในขณะที่เข้าโค้งออกโค้ง ระบบการทำงานของช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังสัมพันธ์กัน ใช้งานได้ดีรถไม่ออกนอกเลนแล้วก็ ไม่มีอาการท้ายปัดนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับอัตราการประหยัดน้ำมันของ Xpander Cross HEV นะครับคุณผู้ชมก็ ถือว่าอยู่ใน ขั้นที่ดีทีเดียวครับคุณผู้ชม ซึ่ง ใน Eco Sticker นั้นบอกว่าประหยัดน้ำมันถึง สิบเก้า กว่ากิโลเมตร ต่อลิตรนะครับคุณผู้ชมในขณะที่เราใช้งานจริงก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ หลังจากเราใช้งาน Mitsubishi Xpander Cross HEV มาแล้วเนี่ยก็พบว่า มันสวยงามโฉบเฉี่ยวแล้วก็สมรรถนะการใช้งานก็อยู่ในแดนบวก มันมีราคา ขายอยู่เท่าไหร่พี่โยงเนี่ย
ครับสำหรับช่วงแนะนำนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่เปิดตัวเป็นต้นมาเนี่ยราคาแนะนำอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ หลังจากวันที่เจ็ดเมษายนไปแล้วเนี่ยก็จะหมดช่วงแนะนำนะครับราคาก็จะปรับไปที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับระบบการทำงานนะครับของตัว Xpander ตัว Hybrid ตัวนี้นะครับ ซึ่งระบบ Hybrid ของตัว Xpander เนี่ยถือว่าเป็น Full Hybrid นะครับ ซึ่ง Full Hybrid จริงๆ หมายความว่ายังไงครับ ก็คือมีโหมดการขับเคลื่อนนะครับทั้งหมดถึง สาม โหมดหลักๆก่อน ก็คือ อี วี Series Parallel นะครับ อี วี ก็คือวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Series คือเครื่องยนต์ปั่นไฟในกรณีที่แบตเตอรี่เริ่มต่ำ แล้วก็ Parallel ในกรณีที่วิ่งที่ความเร็วสูงนะครับ เครื่องยนต์จะไปหมุนล้อร่วมกับมอเตอร์ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น สาม โหมดการขับเคลื่อนปกติ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่อีก เจ็ด โหมดด้วยกันนะครับ ที่สามารถจะเลือกการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางได้นะครับ แต่นี้ถ้าเกิดถามว่า เอ๊ะ แล้ว เกิดใช้งานจริงๆเนี่ยเราควรจะใช้งานในโหมดไหนนะครับ โดยปกติเรา power on ตัวรถปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะตั้งค่า default ไปที่ตัว normal ให้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในกรณีที่ฝนตกเราก็ต้องปรับไปที่ wet หรือว่าถนนเปียกก็จะดี แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ปรับมันได้ไหมก็สามารถปรับได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถขับขี่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณพ่อนะครับ หรือจะเป็นคุณแม่ที่จะส่งลูกไปโรงเรียน ก็สามารถขับรถคันนี้ได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบาย ทั้ง สอง แบบเลยครับผมเรื่องความปลอดภัยจริงๆคันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวโครงสร้างตัวรถก่อนเลยนะครับโครงสร้างตัวรถเนี่ยออกแบบมาใหม่เนื่องจากว่าน้ำหนักรถคันนี้มันจะมากขึ้นเพราะมันมีชุดตัวไฮบริดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวโครงสร้างปรับใหม่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อเพิ่มน้ำหนักของตัวรถนะครับรวมรวมถึงระบบช่วงล่างครับก็ต้องดามทั้งปีกนก แล้วก็ออกแบบตัวโช้คอัพใหม่รวมถึงค่าเคสปริงก็ต้องปรับใหม่เพื่อให้น้ำหนักเพื่อรับน้ำหนักตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถจะควบคุมรถได้ง่าย ก็ปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงระบบโหมดการขับขี่อีกตัวหนึ่งก็คือระบบ เอ วาย ซี นะครับก็สามารถเข้าโค้งนะครับได้เกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับเข้าโค้งได้ดีขึ้นรถไม่เสียการทรงตัวทั้งทางแห้งหรือจะทางเปียกก็ตาม เพราะฉะนั้นถึงบอกไปว่ารถคันนี้มันไม่ใช่แค่ใส่ระบบความปลอดภัยเรื่องระบบเบรก เอ บี เอส หรืออะไรแค่นั้นเพียงพอ แต่เราเริ่มตั้งแต่ตัวโครงสร้างตัวรถให้มีความแข็งแรงก่อน ถ้าโครงสร้างตัวรถมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นรถก็จะจะนิ่งจะเสถียรนะครับรวมถึงจริงๆแล้วถ้าเราดูดีๆเนี่ยจะมีเหล็กค้ำโช้คข้างหน้ามาให้ด้วยนะครับสลับโช้คอัพคู่หน้า เพื่อป้องกันการบิดตัวของตัวถัง เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งที่ความเร็วสูงเนี่ยก็จะนิ่งขึ้น ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นอยู่แล้วครับผม ส่วนระบบคันนี้นะครับคือตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับซึ่งจริงๆเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับรถไฮบริดโดยเฉพาะนะครับแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า แรงม้าเท่านั้นเองนะครับส่วนมอเตอร์เนี่ยนะครับมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนได้ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับแต่แรงบิดได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ก็ถือว่าเป็นแรงบิดสำหรับรถไฮบริดคลาสนี้ที่เยอะที่สุดในประเทศตอนนี้
ซึ่งตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่งชายรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ได้ที่ YouTube ของผมก็เป็น Auto Preview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ แล้วก็ของผมอ่า YouTube inMarketing นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ inmarketing news dot com นะครับ
ครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามกดติดตามแล้วก็กดแชร์กด
แล้วก็
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ให้หน่อยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย